การแก้ปัญหาทางการตลาด Coca-cola ด้วยกลยุทธ์ Omnichannel ประวัติ ประวัติเบื้องต้นของแบรนด์ Coca-cola ก่อตั้งขึ้นในปี ค.ศ. 1886 โดยดร.จอห์น เพมเบอร์ตัน ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา จุดเริ่มต้นคือการคิดค้นเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มพลังงาน ก่อนจะพัฒนาเป็นน้ำอัดลมรสโคลาที่โด่งดังไปทั่วโลก ปัจจุบัน Coca-cola ดำเนินกิจการโดยบริษัท The Coca-Cola Company ที่มีการจำหน่ายกว่า 200 ประเทศทั่วโลก และเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงอันดับต้นๆของโลก โดยมีสโลแกนหลักคือ Open Happiness และ Real Magic 2. SWOT Analysis จุดแข็ง แบรนด์มีความน่าเชื่อถือและเป็นที่รู้จักทั่วโลก มีระบบกระจายสินค้าครอบคลุมทั่วภูมิภาค การตลาดสร้างสรรค์และต่อเนื่อง มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย จุดอ่อน พึ่งพิงตลาดน้ำอัดลมเป็นหลัก ถูกวิจารณ์เรื่องน้ำตาลและสุขภาพ ราคาสูงกว่าคู่แข่งบางรายในประเทศ โอกาส กระแสรักสุขภาพทำให้สามารถพัฒนาเครื่องดื่มสูตรใหม่ การเติบโตของช่องทางออนไลน์และเดลิเวอรี่ การตลาดเชิงประสบการณ์ อุปสรรค คู่แข่งอย่างเป๊ปซี่และแบรนด์เครื่องดื่มสุขภาพ ราคาวัตถุดิบผันผวน นโยบายควบคุมน้ำตาลของรัฐบาลในหลายประเทศ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สภาพแวดล้อมภายใน Coca-cola มีทรัพยากรด้านแบรนด์ที่แข็งแรง ระบบโลจิสติกส์ และการกระจายสินค้าครอบคลุมทั่วโลกรวมถึงทีมการตลาดระดับมืออาชีพที่สร้างสรรค์แคมเปญได้โดดเด่นเสมอ เช่น Share a Coke และ Coke Studio สภาพแวดล้อมภายนอก ผู้บริโภคยุคใหม่หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น ทำให้แบรนด์ต้องปรับตัวด้วยการเปิดตัวสูตรน้ำตาลน้อย และใช้ช่องทางดิจิทัล เช่น TikTok YouTube Shopee และ LINE Official เพื่อเชื่อมต่อกับลูกค้าในหลายมิติ 4. สภาพปัญหา Coca-cola เผชิญปัญหาหลักคือ ยอดขายในบางภูมิภาคเริ่มชะลอตัว เนื่องจากการแข่งขันที่สูง และพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่หันไปบริโภคเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เช่น น้ำแร่ น้ำผลไม้ หรือชากลิ่นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีแรงกดดันจากการรณรงค์ลดการบริโภคน้ำตาลในหลายประเทศ ทำให้แบรนด์ต้องสร้างกลยุทธ์การตลาดใหม่ที่สามารถรักษาความนิยมไว้ได้ 5. คู่แข่งทางการตลาด คู่แข่งหลักของ Coca-cola คือเป๊ปซี่ ซึ่งมีภาพลักษณ์สดใสทันสมัย และเน้นการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ รวมถึงคู่แข่งทางอ้อมอย่างเอสโคลา บิ๊กโคลา และแบรนด์เครื่องดื่มสุขภาพเช่น วิตาเดย์ มารี และดีน่า ซึ่งเริ่มดึงความสนใจของตลาดวัยทำงานและวัยรุ่นได้มากขึ้น 6. ส่วนผสมทางการตลาด Product มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น Coca-cola Original Zero Sugar Light และรสชาติพิเศษในช่วงเทศกาล Price ราคาตั้งอยู่ในระดับปานกลางถึงพรีเมียม แต่มีโปรโมชั่นร่วมกับร้านสะดวกซื้อ เช่น 7-Eleven และ Shopee Place จำหน่ายทั้งช่องทางออฟไลน์ เช่น ร้านค้าปลีก ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า และช่องทางออนไลน์ เช่น Shopee Lazada GrabMart โปรโมชั่น ใช้กลยุทธ์เชื่อมต่อทุกช่องทาง เช่น การตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การใช้อินฟลูเอนเซอร์แคมเปญร่วมกับศิลปิน หรือการถ่ายโปรโมตผ่าน AR Filter และแอปพลิเคชัน สรุป Coca-cola ยังคงเป็นผู้นำตลาดน้ำอัดลมระดับโลก ได้เพราะมีความเข้าใจในพฤติกรรมผู้บริโภคและใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ยืดหยุ่น โดยเฉพาะการนำแนวคิด เชื่อมต่อทุกช่องทาง Omnichannel Marketing มาประยุกต์อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การผสานประสบการณ์ซื้อสินค้าผ่านทางออฟไลน์และออนไลน์ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และการใช้ข้อมูลลูกค้าเพื่อปรับกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้แบรนด์สามารถเพิ่มยอดขาย รักษาฐานลูกค้า และสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับผู้บริโภคได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ Coca-cola ยังพัฒนาแนวทาง Sustainable Marketing เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ขวดรีไซเคิล 100% และการลดการปล่อยคาร์บอนในการผลิต ซึ่งเป็นการยืนยันว่าแบรนด์พร้อมเดินหน้าสู่อนาคตอย่างสมดุลระหว่างธุรกิจและสังคม